พี่อ้อยพี่ฉอดคะ ถ้าพี่ๆรู้ว่าเกมที่เรากำลังสู้อยู่ เราไม่มีทางที่จะชนะได้เลย พี่ๆจะยังสู้ต่อไปไหมคะ หรือจริงๆแล้ว พายควรจะยอมแพ้ไปซะตั้งแต่ตอนนี้ดี
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ทำแบบ ที่แฟนกันเขาทำกันไง
ผมว่าผมเคลียร์มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ เราพอแค่นี้เหรอพาย อย่าพยายามอีกเลย
แล้ว ที่ฉันจูบคุณเมื่อกี้ คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่อะ ไม่เลยสักนิดเดียว
ที่ไม่ มันเป็นเพราะตัวฉัน หรือว่าเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงอะ
ก็ทั้งสองอย่าง
ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกไร้ค่าขนาดเนี้ย
คุณจะไปไหนอะ
ฉันจะกลับบ้าน
ผมไม่ได้อยากจะไล่คุณเลยนะพาย คุณจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกนานแค่ไหนก็ได้ ผมยินดี ผมแค่จะทำให้คุณกับผมชัดเจน ว่าเราสองคน ไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วก็เรื่องไอ้ทฤษฎี 21 วันบ้าๆนั่นน่ะ คุณลืมมันไปซะเถอะ คุณเลิกยื้อเวลาได้แล้ว
งั้น ฉันก็ไม่น่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันว่า เราต่างคนต่างแยกย้ายเถอะ คุณใช้ชีวิตของคุณ ฉันใช้ชีวิตของฉัน ชีวิตหลังจากนี้คุณก็จัดการของคุณละกัน
พาย ให้ผมไปส่งไหม
คุณเลิกทำดีกับฉันสักทีเหอะ
คุณคงโกรธผมมากเลยสินะ
คุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันยังรู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิม แต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้อะ ฉันก็ต้องตัดใจ ฉันไม่อยากเจ็บไปมากกว่านี้แล้วบอส
ผมขอโทษ
คุณไม่ต้องขอโทษ จริงๆเรื่องทั้งหมดอะ ฉันเป็นคนเลือกเอง ฉันต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำที่ทำให้ฉัน ผ่านเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาได้อะ โชคดีนะบอส
คุณก็เหมือนกันนะพาย ขอให้โชคดี แล้วก็ บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับคุณเสมอนะ
พ่อคุณน่าจะหลับแล้วอะ เดี๋ยวฉันรีบไปก่อนดีกว่า
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มา